สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ทันชนกนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอตระการพืชผลค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ สั่งตัดเพิ่มเติมนะคะ คุณพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ สั่งตัดเสื้อผ้าไทยนะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดเสื้อผ้าไทยนะคะ สวมใส่ไปสอนเนาะคุณอันนี้ก็เป็นคุณครูนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณครูอนุบาลเด็กเล็กน่ารักน่ารักนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะกับงานเสื้อผ้าไทย เพื่อเสื้อผ้าโสร่งคุณลูกค้าค่ะเสื้อผ้าโสร่งผ้าฝ้ายหางกระรอกสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะนี่ไงเป็นคอรูปใบโพธิ์เป็นคอรูปหัวใจสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตรงนี้ค่ะจะทำเป็นแขนกลีบบัวคุณลูกค้าขารอบอกอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะรอบอกอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วค่ะ ความยาวแขน แปดจุดห้า ความยาวเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเสื้อผ้าฝ้ายหางกระรอกใส่สบายไม่ร้อนและที่สำคัญคุณลูกค้าขาระบายอากาศดีมากๆเลยค่ะ ระบายอากาศดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะจ๊ะ เป็นไงคะ สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆ คุณพี่จ๊ะ คุณพี่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เรามีผ้าให้เลือกนะคะ สามเฉดสีค่ะสำหรับผ้าโสร่งวันนี้คุณลูกค้าคะสำหรับผ้าโสร่งในวันนี้นะคะ ถ้าผ้าเสื้อตัวนี้หรอ ใช้สองผืนค่ะ ใช้ผ้าสองผืนนะ คุณลูกค้าคะถ้าเป็นงานผ้าโสร่งนำมาตัดเสื้ออย่างนี้ นุ่มใช้ผ้าโสร่งสองชิ้น คุณลูกค้าขาใช้ผ้าโสร่งสองชิ้นเนาะวันแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณพี่จ๋า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวทักแชทและส่งสติกเกอร์ให้ ถ้าเห็น คิว อาร์ Code นะคะที่อยู่นะคะ หน้าจอตรงช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยตรงไหน คลิปไหน ไลฟ์สดไหน อย่าลืมนำโทรศัพท์นะคะ มาสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้วย โอเคนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ตัดให้เรียบร้อยพร้อมใส่ ตัดให้เรียบร้อยพร้อมใส่ คุณลูกค้าขาใส่กับกระโปรงดำใส่กับกระโปรงสีพื้น เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณพี่จ๋านะคะ คุณพี่สามารถนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ใส่รอบอกเท่าไหร่อะไรยังไงก็บอกนะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมเหมือนที่นุ่มบอก ถ้าเป็นเสื้อนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะอก สี่สิบแปด อก ห้าสิบ นุ่มจะตัดแค่ตรงช่วงไหล่ตรงนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ตรงไหล่ตรงนี้อยู่แค่ สิบหก นิ้ว